สบายดี สบายดี ทักทายสบายดีเนาะ อันนี้ก็อยู่กับช่องแม่ภูไทคือเก่านะจ๊ะ มื้อนี้ก็สิมา มาเบิ่งของฝากจาก switzerland นะจ๊ะนี่ ได้หมวก Nike น่าสิอันนั้นเนาะ ปากกา อ่อน ละลาย ไขมันละลายนะ อันนี้สิเป็นช็อกโกแลตเนาะ เนี่ย เห็นบ่ จานไว้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่จะได้ธง switzerland น่าสิเป็นไอ้เป็น white chocolate บ่ ตัวนี้ เบิ่งจากอันนี้ก็จะได้เป็นอันอัลมอนด์น้ำผึ้งแล้วก็สิเป็นนม แล้วก็สิเป็นอันนี้ แล้วสิเป็นอันนี้ โอ้โอ้ แล้วก็สิเป็นตัวนี้เนาะ ช็อกโกแลตคือกัน เอาออกมาแต่ตู้เย็นแป๊บเดียวละลายมาแล้วนี่ สิเป็นแบบนี้ เป็นถุงๆแบบนี้ อันนี้น้องแกะไปก่อนหน้านั้นแล้ว อ๋อ เอาแกะได้แล้วบัดนี้ โอ้แกะยากแกะสาดซะเลย สิได้กินอยู่บ่ สิเป็นช็อกโกแลตเนาะ เออ สิเป็นตัวนี้ โอ๊ย อันกล้องนี่ก็มีโฟกัสได้จักหนึ่ง ประมาณนี้ อ่า เออ อ่าดู เป็นนม เป็นดังกรึบเลยเป็นว่าเล็กหลุด อากาศร้อนๆกินขนมร้อนๆช็อกโกแลต เอาโฟกัสได้ไหม จะมีช็อกโกแลต อ๋อ เหนียว มันจะเป็นไส้ถั่ว ไส้ถั่วลิน เดี๋ยวมาลองกันดีกว่า คลิปแกเมอร์ชี่อยู่ เมอร์ชี่เหรอ อ่านชื่ออยู่แหละ ไปถือพยางค์ อืม คาราเมลวะ อ๋อ เดี๋ยวลองกัน อืม ตัวนี้เป็นแบบนี้ มีโฟกัสนี่เนาะ โฟกัสแต่แม่นี่เขาโฟกัสนี่ มีให้จับ มีตัวหนังสืออ่าสลับเป็นกล้องหลังเลย ครีม ครีมช็อกโกแลต จ้า แล้ว อะไรกัน ขอบคุณของฝากนะจ๊ะพี่ไก่ พี่ไก่ที่รักจ๋า ขอบคุณนะจ๊ะ แล้วก็พาไปเลี้ยงข้าว เลี้ยงทุเรียน เมื่อวาน แล้วก็ เช่าไอ เปิดโรงแรมให้อยู่ สองคืน จ้าขอบคุณนะจ๊ะปีหน้าเจอกันใหม่ จ้า บ๊ายบาย